ปวินซัดบีมศรัณยูเมากระท่อมขับรถ ลืมแล้วหรือคนไทยเพิ่งเสียหมอกระต่าย นายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงกรณีบีมศรัณยู ที่ไลฟ์สดขณะเคี้ยวใบกระท่อม และขับรถบนถนน มีความหวาดเสียวและค่อนข้างอันตราย จนทำให้หลายคนออกมาวิจารณ์กันในเรื่องนี้ ได้ระบุข้อความว่าสังคมกะโหลกกะลา ดาราบีมศรัณยู เคี้ยวใบกระท่อมแล้วกอดไห้ จากนั้นออกขับรถบนถนน ขับด้วยเข่า ขับรถมือเดียว ขับรถไปก็คุยไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดีย ทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในอาการมึนเมา ถ้าเป็นเมืองนอกอาการแบบนี้ โดนโทษหนักมาก แต่นี่เห็นหลายคนกรี๊ด กลายเป็นมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น บางคนพูดว่านี่สิผู้ชายที่ดิฉันต้องการ กรี๊ดจนลืมไปว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา มีคนขับรถบิ๊กไบค์จนจักษุแพทย์ตายคาถนนด้วยความ reckless แล้วพอเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ก็เข้มงวดเรื่องจราจรกันทีนึง พอเรื่องซาคนก็ลืมทุเรศ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ